เอาซ่อมเสร็จเรียบร้อยประกอบเรียบร้อยก็มาลองกันเลยนะครับ นี่ตอนนี้ จะเปลี่ยนลายเอ้า โอ้ทำลายสวยครับตัวนี้ เดี๋ยวให้ดูแป๊บนึง นี่โอ้ นี่ดูลายครับ โอ้โห ครบทุกลายตามนี้เลยครับตามนี้นี่ ทำได้หมดทุกลายเลยครับ แล้วก็ที่สำคัญคือผ้ายืดนะครับนี่ตัวนี้ผ้ายืด เย็บผ้ายืด เย็บผ้ายืดได้ด้วย อ๋อสวยสวย
เซตรังดุมได้ไหม
ได้หมด เดี๋ยวตัวนี้
อ๋อเซตรังดุมมีเรียบร้อย
กลับให้ลูกค้าก่อนนี้ จะเอาลายไหนก็ตามนี้เลยครับเนี่ย เบอร์หนึ่งไอ้เบอร์นี้คือตรงเย็บตรง เห็นไหมครับเย็บตรง โอ้สวยงาม สวยเห็นไหม โอเคซ่อมจักรเย็บผ้าที่ไหนครับเนี่ยปัตตานีครับ พิกัดอำเภอโคกโพธิ์จังหวัดปัตตานีครับติดต่อมาได้เลยครับจากเก่าจากใหม่ไม่ใช้5 ปี 10 ปีมาเลยล้างเครื่องครับตัวนี้ล้างเครื่อง โอเคขอบคุณครับ